นี่อิหยังเนาะบัดนี้ เมื่อกี้เขาอิหยังเอาเพศดีแท้ไปเอาแนวกีมาใส่อะเจบี
อันนี้ก็จ้ะ
ฮะ ไปเอาแนวไปเอาเตามาจากไหนน่ะ
เราอะอยู่น้ำเกกุ้งจ้ะ มื้อนี้เชฟมาเดียว
จี้เขา เจมาเดียวจี้เขา
ต้มไก่ย่างไก่ จะย่างไก่เสร็จแล้วจี้ข้าวต่อจ้ะ
พี่น้องจี้เขาครับ
จะหนีจากกันเด้อเพิ่นว่าพุ่นละเอาเว้นพุ่น
เป็น
อยู่เด้ออยู่เด้อ
จะตื่นแท้น่าไหม
มีเสื้อ มีเสื้อสวยๆนะคะจากเครื่องดื่มโซฟโอทีมูลค่า สองร้อยเก้าสิบห้า บาทแจกฟรี
ถู ถูไปเรื่องเดียว
ขอขออนุญาตโยนเดี๋ยวจ้ะ
ถูหมดได้จะเล่นบ่ได้ เอ๊ะเล่นได้
เอาทำมองนี่เขาคือบ่ไว้เอาไว้ขนไว้หยังคือมันเนาะพื้นที่พื้นที่หลายแฮงเนาะ บ่มื้อนี้พื้นที่หลายเออแม่นจังบ่ได้เก็บเต็นท์ มื้อมื้อหลายก็หลายมื้อบ่มีก็บ่มีนี่แหมพื้นที่ว่างมาหลายเลยแหมนี่แหม แล้วแต่ว่ารถเฮาเข้าจอดข้างหลังบ่ได้ เอารถมาจอดบ่ได้
ว่ามันแลนหรือได้
มาแจกเครื่องดื่ม
โอ้ยขี้เดียดดาก
ขอรอยยิ้มเสียงปรบมือต้อนรับกับอุ้งอิงเพชรบ้านแพง
ได้กินไปต้มยำเอ้ย
บ่
ปลาเผา ที่ชิดจังเอาไปอ่ะ
ท่านได้อยาก ว้า สร้าง สร้างเสียงเบอร์ โอ้ยก็ให้บายแน่เถอะ จะสะโพดโพหลาย ว่าแต่เก่าคือหยอกเฮาดีแท้คือไปเล่นนำเฮาดีแท้บัดนี้คือสิยิงแท้ อุ้ยใครอะใครอะอุ้ยใครอะอุ้ย ใครอะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ถ้าใครล่ะเป็นอย่างนั้นล่ะพี่เพลิน
ไปดูตัวตลกเหรอ
นะครับ มันนี่นางเอกหน่อยมาขึ้นห้านแล้วยามเด้เพิ่นน่ะพี่น้องเคยมาแล้วก็มาอีกเด้พี่น้องยามมา ต้นยามมาสาวลิยาไอ้จอยอะ แม่พวงก็รับหน้าที่แต่งหน้าให้เนาะเป็นฟิวแต่งหน้ากีฬาสีเนาะแม่พวง
ได้ เหมือนเลยอ่ะ
<laughs>
เม้มก่อน
เป็นมีมูเด้เนี่ยแล้วก็มาทุกวันเนี่ยเห็นไหมมาเจอพี่โซเฟียเห็นไหมล่ะ
เป็นลิปมัน
เออ มามาเจอกันกับพี่โซเฟียเลยทุกวันเถอะนะโซเฟียน่ะ มันขึ้นสู่มือมันก็ลึงตัว แล้วสิว่าไปเป็นนางเอกหน่อยสติอยู่นี่นั่น มีลูกเป็นนางเอกแล้วปามนาดอ่ะเจลำพันธ์
ค่ากระดาษใช่ไหม
แมน ไม่ใช่ภาพนี่นี่ตัวตอนเลยนี่นี่
แม่กับเฮ็ดหยังบ่ถือได้ยัง ไม่รู้จะหาอะไรก่อนดี
กระเป๋าแต่งหน้า
หกคือเก่า
นางเอกนะโอ้ยของผู้ใดก็หกเบิดละของหมอลำบ่มีผู้ใดบ่หก
แม่นบ่
แมน
ว่าแม่นแม่หกอยู่ผู้เดียว
มันแสดงว่า
อันเอาใส่เป็นระเบียบอยู่แต่ว่ากัน
กระเป๋า กระเป๋าแต่งหน้าผู้ใดบ่หกแสดงว่าแต่งหน้าบ่เป็น
น่าใช่ใช่ใช่มันไม่รู้เนาะ
แมน แม่มันต้องลื้อ
ว่าอยากฝากปัญหาหยังว่าเห็น
โซเฟียวันนี้ร้องแม่กลองไหมเนี่ย ร้องไหม
บ่ลองได้จังใดคันบ่เปลี่ยน
สาวฝรั่งกำลังเป็นสาว
เพลงเดิมค่ะ
เพลงอะไรครับเพลงเดิม
แม่กองกับพอแล้วว่าแต่
ขออะไรบอแตง อาริยาจะร้องเพลงอะไรวันนี้นะ
ลียาก็ร้องเพลงเป็นอยู่เด้
ร้องเพลงเป็นตอนนี้เขาเริ่มเก่งแล้วตะกี้เขาอยากอายเด้ตอนนี้ส่วนแม่มาเด้ซูเมอร์นี่ตะกี้แม่ได้พระบังคับมา มื่อนี้ได้ขอแม่มาเอง เก่งเนาะเป็นสาวแล้วยุบปอได้หรอพี่
ปสี่
ปสี่แล้ว พี่โซเฟียก็จะขึ้นมหนึ่งใช่ไหม โซเฟียโซเฟียจะขึ้นมหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ขึ้นปสี่ปสี่ปห้า
อันนี้จะเป็นปห้า
นี่ขึ้นปห้าแล้ว ป้าดโถ น้ำวงศานี่เขาบ่ธรรมดาดิพี่น้อง ผู้เน่น้อยใจจอยเห็นบ่ลำลำเพิร์นเห็นบ่ผู้เน่น้อยหลอดๆ อันนี้ก็หลอดคือกันนี่แต่น้อยๆนี่ ให้ขึ้นมาและสูง หุ่นดีตัว นี่น่าผู้หนึ่ง แล้วเนี่ยเป็นสาวแล้ว นี่น่า
แม่นอันนั้นเป็นสาวแล้ว
เออ เอานี่น่ากับปอซีเตะเอาคือตัวใหญ่กว่า
นี่น่าเกิดเดือนเดือนนั้นพฤศจิกา
แม่นบ่
แต่ว่าเกิดก่อนแต่ตอนมันมาเขาเรียนพร้อมกัน
นีโนนีนาลียา ลียาโนนี่โอ้ย ลำเพลินลำแพน มันคืออยู่คิงนิ่งดีเท่าล่ะไม่ไงซ้ำ
บ่อยู่ว่าได้ได้กีตา
อ่า ไม่ใช่สำบวกไม่ใช่สุภาพสองคน รวมกัน ไม่ใช่สำบายดีว่าผู้บ่ได้ไปเบิ่นจักเที่ย เอ้ยบาริเออร์น่ะมันปิดตายเลยบ่อยถามก่อนแน่ บาริเออร์บ้านแพงนั่นน่ะ เอ้ยขี้ขี้ไล่แท้ คือบ่เฮ็ดไฟแดงนะเฮาลำบากดิมันไปกลับรถไกลแหม นั่นแล้วไปกลับก็บ่แม่นห้าโลแล้วบ่
เพลินพี่เพลินเอาน้ำพี่ลียามาให้ป้ากินหน่อยเร็ว จะไปเอาตุ๊กตา
หน่อยเอ้ยหลอดเอ้ย
ยกน้ำให้ป้าหน่อย น้ำส้มพี่ลียาให้ป้าหน่อยเร็ว เอาน้ำให้ป้าหน่อยยกมาให้ป้าหน่อยค่ะ
โอ้ยหยิบสองมือลูกมันสีเฮีย
หยิบสองมือหยิบสองมือ
เดี๋ยวมันจะคว่ำใส่ตุ๊กตา ใช้สองมือหยิบ
เอาตุ๊กตามาฝากป้า
นั่น นั่น
ตั้งตลกเลย ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้อย่าไปเบิ่งตลกน่ะ บ่เอนจอยเลย สาวลำเพลินน่ะ แม่พวง
พี่โซเฟียให้น้องเล่นด้วย
โอ้ย เพิ่นแอลเล่น iPad
โซเฟียให้น้องเล่นด้วยน้องอยากเล่นตุ๊กตา
เด็กน้อยเนาะเฮ็ดหยังบ่อยากเล่นหยังก็อยากเล่นนำ
ตั้งจากขึ้นเนาะ
สวยแล้ว
มันมีอารมณ์นะอันนั้นก็เมื่อยอันนี้ก็เมื่อยนะ
ศิลปิน ศิลปินอยากนอนแล้ว ศิลปินต้องรอเต้ยลาด้วยไหมนี่ ฮะ แม่ก็อยากนอนพ่อแม่ เสร็จแล้วภูมิเองร้อยเล็กๆร้อยยี่สิบกว่าโล กลับบ้าน มื้อนี้แม่พวงก็อยู่บ่ไกลเนาะแม่เนาะ แม่อยู่ไกลบ่มื้อนี้
นะ
แม่พวงอยู่ไกลไหมเสลภูมิ โพนทองใช่ไหม
ก็ไกลอยู่นะก็ขับรถเป็นชั่วโมงอยู่นะ
เล็กๆเอง
เพราะว่าแม่ไม่ได้อยู่ในโพนทองเลยแหม
บ่
มันมันมันเลยออกไปอีกโอ้มันออกไปตั้งสิบกว่ากิโล
อ๋อเข้าไปในบ้านอีก ไกลกว่าบ้านข่อยอยู่ดอก
เออมื่นตาแล้วบ่รับรองรับรอง
เลอะแล้วเห็นไหมล่ะ อ่าโอเคครับ